ต้องพกคัตเตอร์มาเลยอ่ะ แกะกล่อง แกะกล่อง ซึ่งกล่องใหญ่มาก เนี่ย อึบ นี่ ใหญ่มาก มาจาก Decathlon ครับ ไม่รู้ส่งส่งอะไรมาให้เรา ใหญ่จริงๆ ขออนุญาตยืนเลยแล้วกันนะ ก็เอ่อ จริงๆวันนั้นที่ไปถ่ายคลิปแนะนำรองเท้าวิ่งอะครับ อ่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ขอส่งมาให้ลองรีวิวกันดูนะครับ ก็ โอเคต้องขอบคุณ Decathlon ด้วยนะ มาสักกล่องใหญ่เลย มาเปิดกันซิว่าส่งรุ่นไหนมาบ้างนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นผมก็ยังไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เลยว่าส่งอะไรมาบ้าง มาแน่นหนามาก โอเค อืม โอ้โห หลายชั้นหลายซับหลายซ้อนนะครับ โอเค ฉีกแล้ว อือหือ เปิดมานี่คือเป็นรองเท้าครับ กล่องรวมอ่ะ ก็ Decathlon เขาจะไม่มีกล่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยไปซื้อของที่ Decathlon เนี่ยรองเท้าเนี่ยเขาจะไม่ให้กล่องมานะ ก็ไม่ว่าคุณจะซื้อแพงขนาดไหนก็ตาม เขาก็จะ ไม่มีกล่องอะเปลือยๆมาให้อะ อ่า มาแล้ว อันนี้ดูสภาพที่เขาส่งมาให้ดิ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่มีกล่องไง เออเขาก็เลยเปลือยๆมาให้แบบนี้นะครับ เนี่ยดูดิ หลายรุ่นเลยเอามาดูกันซิส่งอะไรมาบ้าง เยอะเลย โอเค อ่า แล้วก็ ตอนที่เขาส่งมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือที่ร้านเขาจะเป็นอย่างนี้ มันจะมียางยืดระหว่างกันนะครับ Kiprun เค เอส เก้าร้อย Light เค เอส เก้าร้อย Light นะครับ คู่แรก เอ่อ เฮ้ย คู่นี้นี่ นี่คู่นี้ผมชอบ เอ่อ Kiprun นะครับ เค เอส เก้าร้อย Support นะครับ เมื่อกี้มี เก้าร้อย Light ไปแล้วนะ เก้าร้อย Light นี้น่าจะเป็นเก้า เอ่อ ขอโทษ เค เอส เก้าร้อย เก้าร้อย Light นะครับ เรื่องน้ำหนักเบา ยื่นไปข้างหน้า เดี๋ยว ผมขออนุญาตตัดไอ้นี่ ตัดไอ้นี่ออกนิดนึง นึกว่าโดนคัตเตอร์แต่แล้วเราก็เก็บคัตเตอร์แล้วนี่นะ โอเค คัตเตอร์นี่ออกก่อน อันนี้เป็น เค เอส เก้าร้อย Lite นะครับ M Foam Cushion คู่นี้น่าจะเป็น Daily Trainer นะ อ่า เดี๋ยวต้องไปตามหาราคา ไม่มีราคาเลยว่ะ เค เอส เก้าร้อย Lite นะครับ ชั่งน้ำหนักซิ Daily Trainer คู่นี้จะหนักเท่าไหร่นะครับ เค เอส เก้าร้อย โฟมเป็น M Foam Cushion หน้าผ้าก็เป็นแบบ Engineer Mesh นะครับ เชือกธรรมดา ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบาง บุนุ่มรอบข้อเท้าก็มีน้ำหนักนะครับ สิบ ยู เอส ใช่ไหม ใช่ เบอร์ สิบ ยู เอส สี่สิบสี่ อี ยู อาร์ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เจ พี เอ็น สองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็โอเค Daily Trainer แหละ คู่นี้นะครับ อ่ะ พักไว้ก่อน คู่ถัดมาก็เจ้านี่ เค เอส เค เอส เก้าร้อย Support เฮ้ย ดูโฟมดิ โฟมหนาเลยนะ นี่ดูหนาเบ้า หนาเบ้า เป็นไง หนาไหม น่าจะเป็น M Foam ใช่ เป็น M Foam เหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่มองเห็นแล้วก็สัมผัสได้ วันนั้นเล่าให้เพื่อนฟังไปแล้วนะ คือตรงนี้ นี่ uh pronation geometry นะครับ ตรงนี้ที่เป็นสีส้มๆ ตรงนี้เห็นป่ะ นี่ แกนสีส้มๆ ตรงนี้นะครับ ก็คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มตรงนี้จะนี่แข็งจริงๆนะ แข็งกว่าเยอะ แข็งกว่าโฟมฝั่งนี้เยอะเลยอะถ้าบีบด้วยกันเนี่ย บีบไม่ได้เลยอะเป็นพลาสติกแข็งๆอะแกนแข็งๆเลยอะครับ อันนี้ก็คือเสริมเรื่องความมั่นคงนะครับ เติมความแน่นให้กับบริเวณพื้นโฟม โดยเฉพาะจุดด้านในที่ต้องต้องเติมอุ้งเท้าให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบนนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย สิบ ยู เอส เหมือนกันนะครับ ถ้าจะเกิน สามร้อยอ่ะ นั่นไง สามร้อยสามสิบสอง สามร้อยยี่สิบสาม ครับ ขอโทษที สามร้อยยี่สิบสาม กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ กับ เค เอส เก้าร้อย Support ครับ เค เอส เก้าร้อย Support ผ่านไป เอ้ย คู่นี้ผมไอ้นี้น่าโดน ตัดนี่ตัดเชือกก่อนนิดนึง ต้องขอโทษจริงนะเพื่อนๆนะ ไม่มีราคาเลยฮะ คือมันไม่ได้แปะราคามา ผมก็ ก็ไม่รู้ว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เพิ่งจะมาเปิดนี่แหละ เปิดแล้วก็เอามาคุยกับเพื่อนๆเลยนะ แกะกล่องพร้อมกันเลยอ่ะ อ่า นี่รุ่นนี้รุ่นนี้น่าสน เค เอส ไม่นี้ไม่ใช่ เค เอส ละ อันนี้เป็นตระกูล เค ดี เค ดี เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสายซิ่ง อ่า เพราะว่า เค ดี มันมีพวกตระกูลที่ที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็นตัวมีคาร์บอนน่ะ ก็จะเป็นตระกูล เค ดี ถ้า เค เอส ก็อาจจะเป็น Daily Trainer แล้วก็ Support เมื่อสักครู่นี้ เค เอส เก้าร้อย Lite เค เอส เก้าร้อย Support ใช่ไหมครับ เค ดี นี่เป็นตระกูล เค ดี ละ เค ดี ไหนวะ เค ดี เก้าร้อย Lite อันเนี้ย เค ดี เก้าร้อย Support อันนี้ เค ดี เก้าร้อย Lite เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ อันนี้ เค ดี เก้าร้อย Lite เค นี้ เค เอส เก้าร้อย Lite เค ดี เก้าร้อย Lite เออ งง สี่สิบสี่เหมือนกันนะนะโฟมเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ได้ใช้ M Foam แล้ว ครั้งนี้มาใช้ V Foam ที่มี Pebax Power เขาเขียน Power ก็คือ Powered by Pebax ก็น่าจะใช้โฟมน่าจะใช้วัสดุเป็น Pebax นะครับ ตรงนี้เขียนตัวเล็กๆ drop หกนะแต่ดูสิ ดูน้ำหนักและดูความบางของคู่นี้นะ เค ดี เก้าร้อย น้ำหนักเท่าไหร่ สิบ ยู เอส สองร้อยยี่สิบสี่ สองสองสี่ สองสองสี่ นี่เป็นตัวซิ่งเลยนะ อันนี้นี่ผมว่า Tempo สนุก Interval นี่น่าจะมันนะครับของ Decathlon kiprun นะฮะ เป็นรองเท้าเหมาะสำหรับ Racing ระยะสั้นได้ ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะ เออ อันนี้ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับสำหรับ เค ดี เก้าร้อย Lite ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ราคาไม่รู้ เมื่อกี้ สองร้อยยี่สิบ เท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบ สองสองสาม สองสองสี่ กรัมนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ กรัม ก็ถือว่าเบาพอตัว อาจจะไม่เบามากนะฮะ ไม่มีแผ่นคาร์บอนด้วย อาจจะไม่เบามากแต่ก็ถือว่าเบาพอตัวนะครับ โอเค อ่า นี่นะครับ ผลตัวดู สวยสวยสวย คู่นี้สวย ดูซิ่งเพรียวลมดีนะรองเท้าของ Decathlon kiprun เนี่ยก็จะทรงเรียวนิดหนึ่งนะครับ ผมว่าผมมีปัญหาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นคาร์บอนแล้ว แต่ตัว เค เอส เก้าร้อย Support เนี่ยน่าจะใส่สบาย ไม่น่า อันนี้น่าจะสบายกว่า เพราะว่าดูแพลตฟอร์มกว้างมาก น่าจะใส่สบาย แต่พวกตระกูลซิ่งพวก เค ดี เนี่ย อันเนี้ย เออน่าจะ น่าจะ ข้างหน้าเท้าน่าจะเหลือเยอะอะอืม แต่นี่ก็ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ อี ยู อาร์ นะครับ สิบ ยู เอส เหมือนกัน อ่ะ ไปต่อต่อต่อ อ่าเหลืออีกสองคู่เหลืออีกสองคู่นะฮะ ที่อยู่ในกล่องนะครับหยิบคู่นี้ขึ้นมา เค ดี เก้าร้อยจุดสอง เค ดี เก้าร้อยจุดสอง เออ อันนี้ก็ไม่มีแผ่นคาร์บอน เนี่ยไม่มีแผ่นคาร์บอนเหมือนกัน เค ดี เก้าร้อย ไอ้เจ้ารุ่นนั้นแน่เลยอะที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆฟังไป ที่มันเป็นโฟมโดนัทอยู่ตรงส้นเท้าอะเออ เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เค ดี เก้าร้อยจุดสอง นะครับ แต่ปรับดีไซน์มาใหม่นะรอบนี้ นี่ก็เป็น Daily Trainer เหมือนกันที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนเช่นเดียวกันเพราะดูแล้วไม่มีแผ่นคาร์บอน เมื่อกี้ เค ดี เก้าร้อย Lite นี่ อันนี้ เค ดี เก้าร้อยจุดสอง ปรับทรงมาแล้วดูแบบ ดูซิ่งนะ ดูมีอะไรอ่ะดูไม่ริดูแบบมัน มันมีอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยหมุนตัวดูหนึ่งรอบ ใครชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใช้โฟม V Foam Plus V V Foam Plus เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง ป่าวะ รุ่นนั้นก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปอ่ะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ถ้านั้นมีคาร์บอนด้วย ใช้ V Foam Plus ด้วย เมื่อกี้ เค ดี เก้าร้อย Lite ไม่มี ไม่เป็น V Foam นะครับ ไม่ใช่ V Foam Plus แต่คู่นี้เป็น V Foam Plus นะ นี่ จับแล้วแบบ feel ดีนะเนี่ย คู่นี้ feel ดี ผมว่า เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อน สิบ ยู เอส เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบสอง สองสี่สอง กรัมนะครับ สองสี่สอง กรัม Decathlon Kiprun เค ดี เก้าร้อยจุดสอง นะครับ ดีไซน์แบบนี้นะ ดูซิ่งนะ แล้วก็ดูแบบ ดีไซน์มันดูน่าสนใจอะ ปรับมาใหม่ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง มีบุนุ่มบริเวณ หลังเท้านิดหน่อยนะครับ รอบกระเท้าบุนุ่มนิดๆอะไรเงี้ย เออ ยังไม่ยังไม่ได้ดึง insole เลย คู่นี้ดึง insole ไม่ได้ insole ติดกาวอยู่ดึงออกมาไม่ได้ อ่ะ คู่สุดท้ายมีทั้งหมดห้าคู่ใช่ไหม เมื่อกี้ เค ดี เก้าร้อย Lite ดึง insole ได้นะครับ insole ถอดได้นะครับ เก้าร้อย Lite เอ้ย เค ดี เก้าร้อย Lite ถอดได้ เค เอส เก้าร้อย Support ถอดได้นะครับ insole ถอดได้นะครับ แล้วก็ เค เอส เก้าร้อย Lite ถอดได้ ถอดได้เหมือนกัน ทำแบบ Family แบบนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ต้องเปิดทีละอัน <laughs> อันสุดท้าย คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายครับ K อันนี้อะไรนะ เดี๋ยวจำชื่อรุ่นไม่ได้ฮะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ชื่อรุ่นอะไรคู่นี้ K เมื่อกี้ เค ดี เก้าร้อย เค ดี เก้าร้อยจุดสอง อันนี้น่าจะเป็น เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง มั้ง อืม ใช่ป่าวะ จำไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆผมจำรุ่นนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อเนี่ยเจอแล้ว เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี สอง อ๋อ ขอโทษ ได้แล้วเจอแล้ว เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ แอล ดี นะครับ รุ่นที่สองครับ เอ็กซ์ แอล ดี จำได้ว่าเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกัน เพราะตอนนั้นตอนแรกตอนแรกรีวิว เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ ไป แล้วก็มีรุ่น เอ็กซ์ แอล ดี ออกมานะครับ อันนี้คือ เอ็กซ์ แอล ดี รุ่นที่สอง โฟมใช้เป็น V-Foam Plus V-Foam Plus มีแผ่น carbon plate carbon plate นะ เอาโซที่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมีแค่นี้นะครับ ตามสไตล์รองเท้าซิ่งเลยนะ ดูทรงดีไซน์ซะก่อน สีม่วง สีม่วง ลิ้นรองเท้าแบบบาง upper ก็บาง มองเข้าไปเห็น insole ด้านในเลย insole ด้านในสีส้มนะครับ ถอด insole ได้หรือเปล่านะ ถอดได้ ถอด insole ได้ด้วยนะครับ โอเค สวยงามนะ โลโก้เขียน Kiprun ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เอ๊ะเขาไม่มีโลโก้แฮะ เออ จริงๆด้วย มันจะต้องมีโลโก้แบบนี้สิ เนี่ย เห็นปะ ไม่เป็นรูปเนี่ย เออ แต่อันนี้ไม่มี เขียน Kiprun Kiprun ส่งยาวหมดเลย อันนี้ยิ่งเลี้ยวไปอีก คู่นี้ยังพอแบบเออหน้าเท้ายังกว้างหน่อยนะ จะคู่นี้นี่หน้าเท้านี่เรียวมากนะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ เอ็กซ์ แอล ดี สอง เป็นยังไงบ้าง สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส สี่สิบสี่ อี ยู อาร์ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมนะครับ อ่ะ ว่าไปแล้วก็สวมซะเลยแล้วกัน อยู่ตรงนี้แหละ อยากลอง feel เบื้องต้นก่อน เป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย ได้ ใช้ได้ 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 แอบนุ่ม แอบนุ่ม นุ่มๆหน่อยฮะ ไม่กระด้างมาก ใช่ เพราะว่าตระกูล เอ็กซ์ แอล ดี ไม่กระด้างเท่ากับ X ใช้ได้อยู่นะครับ อืม ตรงไซส์ได้ เหลือ เหลือเยอะหน่อย แต่ แต่ถ้าใส่รถ สี่สิบสาม หรือ สี่สิบสามจุดห้า ผมจะ มันจะกระชับตรงหน้าเท้าตรงนี้มากเลย ตอนนี้บริเวณตรงนี้มันโอเค แต่ตรงนี้จะเหลือเยอะ เพราะทรงรองเท้าเป็นแบบทรงเรียวไง อ่าโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆครับ ทั้งหมดมี ห้า คู่ ห้า คู่ที่ทาง Decathlon ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งมาให้รีวิว แล้วก็จะได้แชร์ประสบการณ์ รองเท้า Decathlon Kiprun นะครับ รุ่นต่างๆให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกับรองเท้าจาก Decathlon Kiprun มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตัวท็อปไม่ท็อปสุดนะท็อปสุดนะสีม่วงที่วันนั้นไปเจอที่ที่ช็อปอ่ะเขาไม่ได้ส่งมาให้ มี เอ็กซ์ แอล ดี สอง นะครับ แล้วก็มีตัว เค ดี เก้าร้อยจุดสอง นะ มี เค ดี เก้าร้อย เก้าร้อย Lite นะครับ มี เค เอส เก้าร้อย Support แล้วก็มี เค เอส เก้าร้อย Lite ทั้งหมด ห้า คู่ ห้า คู่ วางไง วางแบบน้องบาสดีกว่า บาสเขาชอบวางอย่างเงี้ย หยิบมาจะได้ แอบพี่ก็ทำได้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ อย่างนี้ป่ะ เอ๊ะทั้งหมดห้าคู่นี้ นี่จะทำเป็นภาพปกไง แกะกล่องรอรีวิวนะครับเพื่อนๆครับอ่าลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ก็ทยอยไล่รีวิวไปแล้วกันนะครับห้าคู่นี้ อยากฟังคู่ไหนก่อน เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันที เออ ถามเพื่อนๆดีกว่าอยากฟังคู่ไหนก่อน จะได้เอาคู่นั้นไปรีวิวก่อน เพราะตอนนี้แกะกล่องรอรีวิวหลายคู่เหลือเกิน ยังไม่รวมของเก่านะ ของเก่าอีกเพียบเลย แล้วก็เพิ่งเปิดอีกสองรุ่นไปหมาดๆ แล้วก็มาอีกเนี้ยอีกห้ารุ่น นะครับ อยากฟังรุ่นไหนก่อน คอมเมนต์บอกกันมานะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ประคองไว้ ประคองไว้ จะเอื้อมมือไปปิด ปิด ปิดกล้อง ไอ้ยะ ไม่ได้ว่ะ